ผมจัดการไม่อยู่นะไปสบายแล้ว เยอะที่ไหน อยากเลย มีนา ขึ้นไปว่าผมไป ของปีหนึ่ง
ปุ๋ยปูแดงพืชทุกชนิด
ครับผม
เร่งรากดอกใบผลสร้างภูมิต้านทานโรคอินทรีย์ ขั้วเหนียวผลดกไม่หลุดร่วงผิวสวยสมุนไพร สัตว์บกน้ำอะไรครับ ทุ่มมา เสร็จแล้วใช่ไหม เกษตรอินทรีย์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด กับสัตว์ทุกประเภท ปลอดภัยไม่มีพิษตกค้างลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคุณภาพดี โอเค
เปิดดินขึ้นคือตัวปรับสภาพดินไง
อืมใช่
ก็พอใช้ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปก็จะทำให้ดีเพราะว่ามันจะมีผลในระยะยาวเวลาการ ทำใช้ปุ๋ยพวกนี้มันอาจจะไม่เห็นผลภายในปีนึงแต่4-5
เหรอ
ปีมันจะมีผล
เหรอ
ว่าดินเราจะอุดมสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อนี่แสดงว่าเคยใช้ใช่ไหม
เมื่อก่อนขาย
อ๋อ
เมื่อก่อนทำขายเอง
เหรอ
ทำขายเองเหรอเยี่ยมมาก้
โอ ย
แต่หลังๆไม่มีเวลา
เป๊ะเลยเป๊ะเลยเป๊ะเลย
เออนี่เป๊ะเลยผมก็ยังงง
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
สุดยอดสุดยอดนี่อะไรเนี่ย
กระท้อนปุยฝ้าย
กระท้อนอะไร ฮะ
กระท้อนปุยฝ้ายครับ
ปุ๋ยฝ้ายใช้ปุ๋ยแดงเหมือนกัน
อันนี้มันมาจากคนละที่กัน
เหรอ
เพิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอา
เนี่ย เดี๋ยวเขาก็
อ๋อ
ไปใช้เดี๋ยวเขา
ใช้แล้วเพราะมัน
นึกว่า
ใช้
ตั้ง
นึกว่าใช้ปุ๋ยแดง
อยู่ตรงข้ามร้านปุ๋ยแล้ว
ใช
เหรอ
ไม่
่
เนี่ยใช้ปุ๋ยนี้เนี่ยไหมนี่อ๋อลูกตั้งขนาดนี้
รอด
ใช่
เนาะ
แล้วก็รสชาติก็
ใช่
อืม
จะดี
โอเคขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ อืม เออดีจังเลย แต่เล็กใช่ไหมแต่แล้วก็โอเค ได้มา2-3คลิปแล้ว
ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวอย่าลืมไว้นั้นนะไอ้ที่ใส่ห่อไว้นะ
นั่นแหละอันนั้นแหละไปฝากคนในห้อง
อืม ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวขอเวลาหน่อยนึง
เอาไปเถอะไม่เป็นไร
มาแล้วก็ นี่อะไรเนี่ยเพชรบุรี
เนี่ยวุ้นตาลสดเนี่ยนี่วุ้นน้ำตาลสดเอาน้ำตาลสดมาทำวุ้น
นะ อ๋อเหรอ
ส่วนเนี้ยเป็นรูปปลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปลา ตายดิโอ้ปลาจริง
โอ้ลูกปลานี่สวยว่ะ อืม โอ้ของน่ากิน
ไอชิมได้ชิ้นเดียวนะถ้าเกินจากนั้นต้องซื้อแล้วล่ะ
ฮะ ง่ายนี่หวานใช่ไหม
ไม่หวานครับชิมได้ครับ
ป้าชิมอะไรอ่ะซื้อเลยแหละ
ชิมก่อนดี
หืมโอ้ย
ใส่หยิบออกมาให้แล้วเอ้า
เพชรบุรีน่ะหวานอยู่แล้วเพชรบุรีอ่ะ
ไม่หวานครับไม่หวานเท่าไหร่
อืมอ่ะ กล่องนึง
กล่องครับกล่องเดียว
กล่องเดียว อ้าวทำไม
กล่องละ30 ผลมันต้องเยอะแยะ
และอันนี้ยังไงขายยังไง
ถึง30ครับ
เอาไปเอาแล้วไม่ต้องทอนนะตามหลัก
นี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ยนี่มันไม่โอน
นะ
ต้องหยิบใหม่
โอเค
ไม่โห
ได้ครับได้ นี่งานอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ
งานของกระทรวง ทรัพยากร
เหรอ ของกระทรวงทรัพยากรเนาะ
ครับ
กรมทรัพย์อ่ะ ไม่เอาตัวนี้ไป กินยากอ่ะ
ไม่กล้ากินเลยหอย
เป็นตัวเลยนั่นน่ะ
โอ้โหอย่าเอาไปเลย
อ๋อมันตัวใหญ่
เอาไปให้มารยาทต้องเงี้ยเป็นตัว
เวลาถือแล้วยุ่งยาก
งานธรรมดากินไม่ได้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้ซื้อไว้หลายเจ้าแล้ว
ขายถืออธิบายไม่เคลียร์ขายไงต้องอธิบายให้เคลียร์
โอ้ยังไม่รู้เลย
เนี่ยกระท้อนแปรรูปกินไหม
เออ
หรือจะเอาไปฝากแกเนี่ยแกชอบมาดันอ่ะมาดันสามรส
เนี่ยกระท่อมเลย จริงเหรอ เอาไปฝากก็ได้
ลองชิม เนี่ย
อร่อยดีว่ะ
ถึงว่าธรรมดาสามรส
เอาป่ะ เอาซื้อ เท่าไหร่ล่ะ เอาเบคร้อยเดียวไป
เอาไปกินด้วยแล้วก็เอาไปฝากที่บ้านเลยไป
เออเอาไปเลยเอาไปเลย เนี่ยเอาไปเลย
เหมือนกันในกล่อง
ที่ค่ากล่อง
ถ้าทานเองอย่างนี้ดีกว่าประหยัด กล่องละ 65ไม่ได้เหรอสองกล่องเงี้ย
อร่อยดิ
ไม่ใช่พี่มันค่ากล่องไปเกือบ20 บาท
หรือเจ้าไป
ยังไงก็ได้เอาไปเลย แล้วแต่ท่านสะดวก กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นี่ไง